สวัสดีครับ ขุนแผนทะลวงฟัน แต้มพันห้ามา ขุนแผนอีกแล้ว เล่นกันดีกว่า ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะครับ อันนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของซีซั่นสามแล้ว โอเค ไงคุณขุนแผน ชื่ออย่างเท่ ทะลวงมันจะต้องมีสระหรือเปล่าท่านผู้ชมใช่ไหม อืม หรือว่าเขาจะเป็นการเล่นคำทะลวงฟัน โอเค ห้ามประมาทนะครับ เขาอาจจะมาทะลวงฟันกับเราก็ได้ เราเป็นม้ากระซวกไส้นะครับ นี่ ทำอะไรครับ ดันดีครับ รออะไร ดันดีครับ ไปครับผม คุณ ไปครับ ม้า ไปแล้ว ม้าเรา ไปครับ เม็ดไป ทำอะไร จะมาดันเหรอ จะมาท่งมาทิ่มใช่ไหม ทิ่มมันเลย ทิ่มมันอ่ะไม่ทิ่ม โถนึกว่าจะทิ่ม เอาเม็ดแยงดีไหมท่านผู้ชม ปะ เอาเม็ดแยงดีกว่า ไงคุณขุนแผน คุณมีแผนจะทำอะไร เอ้า อะไรของเขาเนี่ย ไป น้องโคน ทำงานหน่อย ผมว่าเขาทิ่มว่ะ เอ้า เดินไปเดินมา จะเล่นอะไรของพี่เนี่ย เจ้าหน้าคุณครับ ใส่ความกดดัน เฮ้ย กินดิครับ มา มา โอ้โห ม้าโดดลงบ่อ กินดิครับ รออะไร เอาตัวไหนกิน กิน กินให้ถูกนะ กินให้ถูกนะ กินผิดเสร็จนะครับ เอาตัวไหนกิน เอาตัวไหนกิน เอาตัวนั้นกินใช่ไหม กิน ไปครับผม เอา ดันตัวนั้นเว้ย ถ้าอย่างนั้นก็ อือฮึ อือฮึ ไป เอาอะไรกิน เอาโคนกินไหม เขาต้องเอาเบี้ยกินแน่เลย หรือว่าจะใจถึงเอาโคนกิน เอาโคนกินผมเอาม้าฟันโคนเลยนะท่านผู้ชม ผมไม่สนใจ ฟันแม่งเลย หงาย แย่แล้วแย่แล้วเขาน่ะแย่แล้ว เอาไงน้องขุนหนีไปไหน เฮ้ย หนีไปตามนั้นแหละครับ อืม กินเปิดลุกไปหนึ่งดอกนะครับ ลุกไปอีกหนึ่งดอกนะครับ หนีดีๆนะหนีดีๆนะ แยงเรือครับผม เฮ้ย กินตัวนั้นด้วย โห ตัวหมากผมมันยังไม่พอมาท่านผู้ชมไปผมดันมาตัวเดิมก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมดันดันเบี้ยไปเชื่อมไม่เป็นไร แหม มาแลกเว้ย ก็ก็แลกมาดีครับมาแลกมา มาสิ เรามีตัวทำทำงานแทน เอาไงคุณขุนแผน เดี๋ยวผมจะดันโคน ไปนะท่านผู้ชม คิดหนักเลยคิดหนักเลยคุณขุนแผนทะลวงฟัน ไปครับผม ร่วมด้วยช่วยกัน เฮ้ยเบี้ยตัวนั้นเขาขาดนะครับเดี๋ยวใจเย็น ต่อเรือเหรอ ต่อเรือใช่ไหม ลุกไปก่อนครับใจเย็นลุกไปก่อนค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอเคกินเข้าไป เอาอะไรกิน เอาไม้กินแล้วครับ อืม ตามนั้นท่านผู้ชมผมกำลังคิดว่าจะทำไงเปรี้ยวๆดี ดันขึ้นไปตัวนั้นตัวนี้ กินเบี้ยเขาก่อนดีกว่าใจเย็น กินลูกครับ แล้วก็กลับมาต่อมาครับ <laughs> รีบกินเลยเว้ยอ่ะกินเข้าไป ได้เปรียบแล้วนี่วะ เอาไงกินเรือผมไหมต่อหรือเปล่ากินครับมากินก็กิน จ่อครับผม เอาไงคุณต้องหนีก่อนนะเออ ไปครับผม จะไปกินเบี้ยตัวนั้นเหรออ่ะลูกตัวนี้ ลุกไปก่อนนะครับ โอเค อ่ะหงายไปก่อนให้เขากินเบี้ยไปนะครับ ไปครับผม ทำไร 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 จ่อเลย จ่อเลย ให้คุณเขาหนีไปนะครับ เอาเดินตานั้นเหรอครับ เปิดลุกครับผม ลุกเข้าไปครับ กินครับผม เขาจะมาลุกตัวนี้เรานะ โอเค ถ้าอย่างงั้นก็เราลุกตัวนี้ไว้ก่อน โอเค ดันตัวนี้ขึ้นไปครับ ดีไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผู้ชม เราดันตัวนี้ขึ้นไปดีกว่า ให้เขาลุกเรามาทีหนึ่งครับ ไป เอาไหม กินตัวไหน เขาดันไปตัวนั้นนะครับ ก็ตามแผน เขากินเราไม่ได้นะ แต่เราจะกินเขาได้แล้ว หงายเข้าไป โอเค หงายขึ้นไป ดันขึ้นไปเลย อืม เดี๋ยวผมจะเอาช็อตเดียวให้ตายเลยครับท่านผู้ชม เอาไหม ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้ตัวแล้วแหละ นั่นไง ต่อเลยเห็นปะ เขารู้ตัวแล้วท่านผู้ชม ดันลุกขึ้นไป ถอยดีๆนะไฟ กินเบียร์ครับ อืม ตามนะท่านผู้ชม ผมใจเย็น ผมลุกตัวนี้เข้าไปก่อนดีกว่า ดูว่าเขาหนีไปไหนนะครับ ผมหงายลุกไปอีกทีนึง ผมลุกตัวนี้ โอเค อือฮึ ผมดันงี้เลยดีกว่า กายกินเปล่า อ้าวไม่กล้ากินไว้ถ้าอย่างนั้นก็รอ กินไปเลยก็ได้ครับผม เขาใกล้แล้วไป เดี๋ยวเราจะขังเขานะครับท่านผู้ชม เราจะขังเขา อือฮึ ได้ครับเดี๋ยวจะขัง โอเค ขังก่อนเลยดีไหมขังครับขัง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  ไปครับผมไปครับผม เสร็จแน่เสร็จแน่เดินไหน กินครับผมเดี๋ยวผมจะไปล่าโคนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปล่าโคน เอาไง ตายแน่คุณขุนแผน โคนจะหนีไปไหน กินล่าโคนล่าโคน กินล่าโคนนะครับ ทำไรทำอะไรไม่ได้ผูกอยู่เห็นไหม ตายแน่โคน ยอมแพ้ซะดีๆยอมแพ้ซะดีๆ กินนะครับผมยังไงมันก็จนนะเพราะว่าผมมีเบี้ยสี่ตัว เออยอมแพ้